เล่าเฉพาะในส่วนของผมนะ ส่วนของคนอื่นผมไม่อยากยุ่งเกี่ยว ไม่อยากยุ่งเกี่ยวนะอืม ก็ต้องพูดตรงๆนะว่า มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่หลายๆอย่างมันก็เกิดกับผม ผมก็ต้องความจริงก็มีหนึ่งเดียวผมก็ทราบเออทำไมแบบเวลาผมจะไปร่วมงานทำไมเขาถึงต้องให้ผมไปนั่งแถวไกลๆนะลับหลังผมเขาพูดว่าอะไรเขาเรียกผมว่าอะไร นะฮะเขาหยาบคายกับผมแค่ไหนผมก็รู้ อันนี้ก็รู้อีกทีนึงให้มันรู้ซึ้งจึงจับอกจิตใจไปเลย แล้วก็เชิญใครไปที่ด่าด่าผมอ่ะเขาก็จ่ายตังค์ทั้งนั้นแหละ จ่ายตังค์เป็นค่ารับเชิญนั่นก็คือ ประมาณว่าค่ารับด่านั่นแหละแต่เขียนว่าค่ารับเชิญก็โอเค ผมโดนเยอะ นะครับเธออืม ใครทำอะไรกับใครไว้นะขอให้มีผลตอบรับในเร็ววัน เร็ว ผมมารู้มานานแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากจะมาบอกอีกผมก็เปิดใจผมก็รับฟังได้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับผมอ่ะ คือผมรู้จักคนคนหนึ่งแล้วผมก็คิดว่าผมจริงใจเห็นปากหวานอยากได้ความรู้อยากนู่นอยากนี่เราก็ บอกกล่าวกันไป แต่พอเวลาจะเชิญไปงานให้มันไปนั่งแถวสามให้มันมานั่งทำไมข้างหน้า อย่ามายุ่งนะอย่างนี้เป็นต้นนะ เอามันจะมาทำไม มันเอานางงามมันมาใส่มงกุฎให้มันอยู่แถวสิบหกอย่างนี้เป็นต้น วันนั้นก็เลยไม่ได้ไปไงโชคดีที่ผมเช็คก่อนผมเป็นคนฉลาดไง อืมตอนเราเชิญเขามาเราให้เขานั่งแถวหน้าทุกคนจำได้ไหม เราให้เขานั่งแถวหน้าไม่ไกลจากเรา เข้าใจจำได้ใช่ไหม เออไม่ได้ใส่อารมณ์ เขาเรียกว่า acting acting you know เราให้เขานั่งแถวหน้าเข้าใจไหมเราเชิญเขามาก่อนเราให้เขานั่งแถวหน้า แต่เขาวางแผนให้เรากับน้องน้ำไปนั่งแถวที่สิบหก โชคดีที่ผมมีลางบอกเหตุผมก็เลยไม่ไปเช็คก่อนสิบหกผมก็ไม่ไป โอเคแต่เราก็ได้รู้ความจริงแล้วทำไมถึงเป็นสิบหกเอาเข้าใจ ใจเขาไปเด่นนะแล้วเขาจะเล่นหนังเลยบอกบ้าบ้า หนูรักบอสใครอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นไอ้นี่นะ คนขาย ก๋วยจั๊บมา ยังมีอีกหลายเรื่อง อ่านเมสเสจแล้วอึ้งเออขอบคุณที่ เล่าสู่กันฟังแต่ผมไม่ได้เดือดผมไม่ได้รู้สึกนะผมเข้าใจครับผมเข้าใจนะครับคนเราอะนะผมไม่รู้นะผมก็ไม่ได้เป็นคนดีเด่อะไรมากมายก่ายกอง แต่มันก็ควรจะพอสมพอควร นะฮะคนเราก็น่าจะแบบมีความดีสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะไม่ดีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนอะไรไม่ดีทุกลมหายใจ คนแบบเนี้ยเล่าร้อนลุ่มร้อน เจงกระบง นะฮะ ไปทุกคนไปกดก่อนเหลือหกสิบบาทตะกร้าหนึ่งใครที่อยากหน้าดีหน้าใส หน้าใครที่มีผิวหน้าที่หยาบกร้านหน้าด้านหน้าทน เออหน้าหลายสีหน้าหมองคล้ำใช้เลยจ้า แต่ถ้าหน้าด้านหน้าทนต้องไปเปลี่ยนนิสัย ท่านผู้มีคุณโปรดทราบ ท่านผู้มีความคุณโปรดทราบ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครทำอะไรก็ได้งั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องระหว่างพี่น้ากับใคร ไม่ต้องอย่ามาโยงให้ผมรับจบนะ ผมไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมา เรื่องทุกเรื่องผมไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมาจงกรุณาอย่าโยนบาปให้คนอื่น กรุณาไปพิจารณาตัวเองกันว่าทำอะไรมีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเรื่องที่จะไม่จ่ายเงินนางงามมาหาว่าผมอยู่เบื้องหลัง ผมจะอยู่เบื้องหลังเพื่ออะไร ถ้าผมจะอยู่เบื้องหลังทำไมทำไมคุณไม่พิจารณาว่าเป็นเพราะฉันไม่จ่ายเรื่องมันก็เลยมีไม่ใช่ฉันอยู่เบื้องหลังแล้วฉันแต่งเรื่องขึ้นมาได้บ้าหรือเปล่า ก่อนที่ไปโทษคนอื่นหัดโทษตัวเองซะบ้าง นะฮะก่อนที่จะโทษคนอื่นน่ะเยอะๆหัดโทษตัวเองซะบ้าง ถ้าคนเราอ่ะทำตัวทุกอย่างมันปกติอ่ะ มันก็จะไม่มีเรื่องมาย้อนหลังให้หรอกเออ จบข่าวนะแต่เรื่องของพี่นาก็คือเรื่องของพี่นานะ อย่ามายุ่งมาเกี่ยวอะไรกับผมแต่ผมให้กำลังใจพี่นา เพราะว่าพี่นาแกก็ไม่เหลือใครแล้วแกก็ แกก็สูญเงินไปเยอะมากแต่จะสูญเงินแล้วมันจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรผมไม่รู้ก็ต้องไปฟังกัน นะผมได้ฟังส่วนหนึ่งแล้วอือฮึ นะฮะเสียที่ดินเสียเงินเสียหลายสิบล้านพี่นาเขาก็แบบถึงขนาดเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก ก็ป่วยจริงแต่ตอนนี้รักษาหายแล้วแต่แกก็ยังเดินติดติดขัดขัดอยู่ แล้วจากคนที่เคยมีอันจะกินตอนนี้แกก็แบบแกก็พูดตรงๆว่าเงินแกไม่มีเลย ที่แกก็ไม่มีเลยที่ไปไหนผมไม่พูดนะผมก็ให้แกพูดกันเองก็แล้วกัน ที่ที่ซื้อมีใครเอาไปนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้ แล้วแกก็วิ่งหาเงินแกก็เป็นหนี้คนมามากมายก่ายกองแกคงแบบเหนื่อยเหนื่อยล้าอืม แล้วคนก็ชอบไปขู่แก ว่าถ้าพูดหรืออะไรแกก็จะจัดการกับแกด้วยวิธีหนึ่งสองสามแกก็กลัวกลัว ผมก็ไม่ได้คุยอะไรผมไม่ได้คุยผมก็บอกผมฟังได้นะครับแต่ไม่ใช่เรื่องของผม นะฮะทุกคนไปกดตะกร้าก่อนแต่ไม่ใช่เรื่องของผมค้างไว้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ สิ่งที่ผมพูดผมรับผิดชอบทุกอย่าง นะฮะคุณรู้ไหมว่าเราเองต้องซื่อสัตย์และจริงใจและต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ เราไม่จำเป็นต้องทำถูกทุกเรื่องถึงแม้เราทำไม่ถูกเราก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ โอเคก็ไม่มีอะไรหรอกนะอย่ามาอย่ามาโยนให้ผมและอย่ามาให้ผมรับจบ แต่ผมก็ได้ได้แค่ปลอบใจพี่นะ พี่นะเอาเอกสารเอาหลักฐานมาให้ดูผมก็แค่ปลอบใจปลอบใจเพราะผมเป็นคนไม่เชื่อคนง่ายๆหรอกนะผมก็ต้องดูตามหลักการและข้อเท็จจริง และอะไรที่มันมีข้อมูลจริงอ่า ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจไปเท่านั้นเองแต่ได้บอกพี่นะไปอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า พี่ครับ เราจะคุยกันเฉพาะเรื่องข้อเท็จจริงเท่านั้นนะแล้วพี่จะคุยอะไรออกไปเนี่ยพี่ก็คุยด้วยข้อเท็จจริงเท่านั้น อะไรที่มีหลักฐานพี่ถึงคุยได้ อะไรที่พี่ไม่มีหลักฐานไม่ได้ทำลายลักษณ์อักษรเอาไว้อะคุยไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะว่ากฎหมายนะฮะและการบังคับใช้ในเรื่องต่างๆขึ้นอยู่กับเอกสาร paper เท่านั้นในบรรดากฎหมายของประเทศไทย นะฮะเพราะฉะนั้น มันมีหลายอย่างที่เป็นเรื่องเล่ามีหลักฐานที่ไม่สามารถทำอะไรได้อะไม่ควรจะไปนั่นจัดการขออย่างเดียวขอให้พี่พูดแค่ความจริงทำแค่ความจริงเอาเฉพาะที่ที่มีหลักฐานจริง แล้วพี่อยากทำอะไรก็เรื่องของพี่อืมให้ให้ความสุขแค่ให้เรื่องนี้แล้วก็ให้ข้อคิดเพียงแค่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราไม่ต้องไปเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาเรามองวันนี้กับอนาคตว่าตัวเราจะอยู่อย่างไงให้มีความสุข แล้วก็พี่ต้องยึดติดอยู่สองสิ่งที่พี่ต้องยึดให้ได้ข้อหนึ่ง human right ก็คือสิทธิมนุษยชนของพี่จะให้ใครย่ำยีไม่ได้ถ้าพี่คิดว่ามันใช่ ข้อที่สอง right of speech ถ้าพี่คิดว่าการบอกกล่าวเป็นสิทธิโดยพื้นฐานของพี่ที่จะบอกกล่าวให้กับคนอื่นได้ทราบข้อเท็จจริงโดยที่ไม่พาดพิง และมิได้กล่าวหานะครับคนอื่นนั่นเป็นสิ่งที่พี่สามารถ statement ตัวเองได้ นะจบข่าวนี่คือให้ข้อคิด แล้วก็ให้เลขาพาไปส่งที่รถเพราะว่าผมติดประชุม มิสยูนิเวิร์สต่ออยู่ชั้นสามโอเคไหม ชัดเจนผมเป็นคนชัดเจน ผมเป็นคนชัดเจน ผมเป็นคนชัดเจน ทะเลาะกันไปน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงแต่ถ้าไม่มีหลักฐานก็แค่เล่าสู่กันฟังไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าจะเล่าสู่กันฟังหรือจะอะไรก็ขอให้เป็นชิ้นงานที่มีหลักฐาน เป็นชิ้นงานที่พอมีความชัดเจน แต่ถ้าพี่จะฟ้องร้องอะไรกันถ้าพี่ฟ้องร้องไม่ได้ไม่ได้ทำเอกสาร กู้หนี้ยืมสินไว้สำหรับฟ้องร้องพี่ฟ้องร้องใครก็ไม่ได้ แต่พี่สามารถบอกคนอื่นให้ทุกคนรับรู้ด้วยว่าพี่จ่ายอะไรหรือพี่รับผิดชอบอะไรไป แต่พี่ไม่จำเป็นต้องเอาเงินคืนก็ได้หรือจะเอาคืนก็ได้แล้วแต่พี่ ผมไม่รู้ หน้าบอสใสมากก็นี่ไงทุกคนผมไม่รู้เพราะฉะนั้นผมให้ข้อให้ข้อชัดชี้แนะชัดเจนที่ดีนะ เรียกว่าให้ความเมตตาเรียกว่าให้ความสบายใจ ให้หลักการให้สติ เพื่อ แยกแยะ วิเคราะห์ ต้องตัดใจเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง นะฮะตัวเป็นเรื่องที่ ไม่มีความสุขมีความทุกข์แต่ไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันต้องยอมให้มันผ่านไป เพราะว่าอย่าลืมว่าหลักฐานมันคือสิ่งสำคัญทางกฎหมายไม่ว่ากรณีใดก็ตาม แต่ถ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่มีหลักฐานตามกฎหมายพี่ก็ต้องดูแลใช้กฎหมายดูแล แต่ถ้าสิ่งไหนมีหลักฐานแล้วไม่ไม่สามารถจะใช้กฎหมายดูแลได้พี่ก็บอกให้ทุกคนรับทราบว่าพี่ได้ทำอะไรไปบ้าง เท่านั้นแหละอืม โดยที่พี่ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรือยังไงก็ว่าไปให้คนรู้ว่าอ่ะข้อเท็จจริงมันมีอย่างนี้นะ อ่า สมมุติอ่ะอันนี้ผมซื้อมานะมีคนลือมีคนพูดว่าผมไปขโมยมานู่นนี่นั่นอ่าอันนี้ผมซื้อมานะ อันนี้ สมมุติอันนี้ใบเสร็จนะซื้อมาจากที่นี่ที่นี่ราคาเท่านี้ผมซื้อมานะอันนี้ผมรูดมาเห็นไหมสแกนจ่ายมาชื่อผมโอเค คนจะได้ไม่มาว่าพี่ว่า พี่ไม่เคยซื้อ อืมพี่ไปขโมยเขามากินเออพี่ขโมยเขามาใช้ พี่ก็ทำให้เขาเห็นเอออันนี้ไม่ได้ไปโจมตีใครพี่ทำเพื่อ human right และ right of speech เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน ทุกคนเราก็พูดแบบนี้ใครมาปรึกษาก็พูดแบบนี้ แทนช่างกล้องผมก็พูดแค่นี้ถ้ามีเอกสารอะไรคิดว่า right of speech human right ของคุณที่คุณถูกจับและติดคุกสองเดือนกว่าเสีย เสียเสียความเป็นมนุษย์ทำให้คนต้องดูถูกเหยียดหยามแล้วก็ไปออกข่าว เรียกสื่อไปออกข่าวชัดเจนบางทีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ถูกไหมในเมื่ออยู่ๆสุดท้ายศาลก็ยกฟ้อง อืมผมก็ ผมก็ไม่ได้ยุว่าต้องทำอะไรผมบอกว่าไปดูเอกสารให้ถูกต้องแล้วไปดูหลักฐานให้ถูกต้อง อืมการที่เราอยู่เฉยๆอ่ะ มันก็จะเหมือนการถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะไม่ไปสู้ เราก็ควรอธิบายเรื่องที่เรามีตัวตนและหลักฐานชัดเจนก็จบแค่นี้เอง อืมไปทุกคน ทุกคนหมดแต่คุยอ่ะทุกคนหมดแต่ฟังไป ขวดละหกสิบบาทเพราะฉะนั้นผมให้ข้อคิดกับทุกๆคนใครมาผมก็ให้ข้อปรึกษาแบบนี้ วีนามาผมก็ให้ข้อปรึกษาแบบนี้เข้าใจใช่ไหม อืมทุกคนมาผมก็ให้ข้อปรึกษาแบบนี้แหละ แต่ว่าถ้าทุกคนมาพูดกับผมแล้วสบายใจขึ้นเหมือนมีที่ระบายผมก็ยินดีสร้างความสุขให้กับทุกคน เราอยู่บนหลักการนะครับความหวังดีเนี่ยเราก็มีให้กับทุกคนอยู่แล้วแต่เราอยู่บนหลักการ นะเราอยู่บนหลักการเราอยู่บนหลักการ หลักการจะทำให้อยู่ ด้วยด้วยกันได้อย่างสันติสุขแต่หลักกูคง ทำให้ชีวิตนี้อยู่ด้วยกันยากอืมงั้นใช้หลักการเถอะอย่าใช้หลักกูเลย นะฮะหลักการดีที่สุดคนเราเกิดมาต้องมีความรับผิดชอบอืม แล้วก็ต้องทำในสิ่งที่ที่เราพูดหรือคอมมิชเมนต์ ต่อให้ไม่มีเอกสารแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความเป็นมนุษย์ <coughs> เมื่อมีถ้อยวาจามันก็กลายเป็นเรื่องของสัญญาทางใจไปแล้ว หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุกคนเร็วไปกดกดกดทุกคนเร็วๆอ่ะผมให้อีกห้าชุด <coughs> ผมให้อีกห้าชุดทุกคน อ่ะใครกดได้ห้าศูนย์ศูนย์คนนั้นรวยสุดไป อันนี้ผมคุยให้ฟังนะเพราะฉะนั้นอย่ามาอย่าอย่ามาต้องให้ผมรับจบนะไม่เกี่ยวนะมีบางคนบอกว่าเป็นพ่อมาหาผมอ้าวตายหาแล้ว อย่ามาอย่ามาโยนปลายทางให้ผมสิ ทำไมไม่ไปดูล่ะไอ้เรื่องต้นทางมันคืออะไรไปดูต้นเรื่องก่อน อืมดูต้นเรื่องก่อน อืม อย่าหลงประเด็น อืม อย่าหลงประเด็น ไปดูสาเหตุก่อน อืม ไปดูสาเหตุ อย่าอย่ามัวแต่ดู เรื่องเล็กน้อยริมทางไปดูสาเหตุก่อน บอกเขาจะฟ้อง ฟ้องใครอ่ะ เขาคือใคร การฟ้องทางกฎหมายเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดเราคุยคุยกันไม่รู้เรื่องก็ฟ้องไป อืม ก็ฟ้องกันไป คำว่าฟ้องมันไม่น่ากลัวนะอืม ไม่ได้น่ากลัว มันต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการเยอะบางทีศาลก็ไม่รับฟ้องนะ บางทีศาลก็ไม่ได้รับฟ้อง คุณคิดอยากฟ้องบางทีศาลก็ไม่รับฟ้องนะเยอะแยะไป อืม บางที บางทีตำรวจก็ไม่ส่งอัยการ บางทีอัยการสั่งศาล ส่ง ส่งศาลศาลรับสำนวนเสร็จ สอบสำนวนเสร็จก็ยกฟ้อง แค่นั้นเอง อืม พึ่งศาลก็ดีแนะนำ พึ่งศาลก็ดี พึ่งศาลก็ดี เป็นหนทางออกที่ดีที่สุดผมก็แนะนำ ถ้าใครจะฟ้องใครแล้วตกลงกันไม่ได้ก็ไปที่ศาล นี่ผมไม่ได้พูดถึงใครนะไม่ได้พูดชื่อใครในแรงขึ้นนะ อย่ามาวุ่นวายกับผม ดี ทุกคนเหลือสองชุด ดีนะผมเห็นด้วย เพราะว่าศาลเป็นที่พึ่งสุดท้ายของทุกคนในการพิจารณา แล้วเอกสารมันจะชัดมาก ถ้อยแถลงมันจะชัดมาก แล้วเราจะได้รู้ว่าใครผิดใครถูก อืม ถ้าฟ้องแล้ว ถอนฟ้องก็จะต้องถูกฟ้องกลับ เจ๊กบบอสต้องเล่าเล่าทำไมล่ะ แค่พูดว่าเออให้กำลังใจพี่ณไปอย่างไร แล้วก็บอกว่าเออไม่ ไม่ต้องมารับจบที่ณวัฒน์นะ อย่ามาพูดถึงคนปลายทางที่ผ่านที่แบบเขาเล่าให้ฟังต้องพูดถึงอะไรคือสาเหตุที่เกิด ผมเพิ่งเห็นสลิป ไอ้ที่โอนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงไม่ใช่เหรอ มันก็เพิ่งเกิดขึ้นจริงไม่ใช่เหรอมันก็เกิดขึ้นณวันนั้นไม่ได้เหรอ อืม ผมไม่สงสารใครหรอกผมสงสารนั่นแหละ ไม่พูดดีกว่าเขาบอกมีหลักฐานเอาเลยเอาเลยเอาเลย ดีผมแนะนำ การใช้ศาลถือเป็นสิ่งที่เหมาะสม การใช้ศาลเป็นสิ่งที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่เหมาะสม ถ้าเรื่องไหนมันจบกันด้วยการคุยไม่ได้ก็ไปศาลดีแล้ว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 ให้ไปที่ศาล ดีแล้วที่ไปให้ไปที่ศาล ถ้าไปศาลได้ก็ดีครับผมเห็นด้วย เพราะว่าศาลก็จะเคลียร์ออกมาเลยว่าเออข้อเท็จจริงเป็นยังไงใครผิดใครถูก อืม ถ้าผู้ถูกกล่าวหาไม่ผิดก็จะได้ฟ้องกลับ ถ้าผู้ถูกกล่าวหาผิดก็จะได้รู้ว่าเออผิด แล้วจะต้องถูกอะไรลงโทษอย่างไรกันบ้าง มันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่เหมาะสมถ้าเคลียร์กันไม่ได้นะจ๊ะ เอาเลยจ้ะ เอาเลย ดีใจที่ติดตามบอสเพราะสุดท้ายความพยายามของบอสมันสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆโอ้ขอบคุณครับแต่อย่าเรียกว่าความสำเร็จเลยครับเรียกว่า กำลังทำงานเพราะผมไม่ชอบ บอกว่าสำเร็จ นะฮะสิ่งที่ผมพูดผมรับผิดชอบทุกอย่าง นะฮะคุณรู้ไหมว่าเราเองต้องซื่อสัตย์และจริงใจและต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำเราไม่จำเป็นต้องทำถูกทุกเรื่องถึงแม้เราทำไม่ถูกเราก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ โอเค บอส เล่าหน่อยอุ้ยเพิ่ง พูดพูดไปแล้วแต่ไม่ได้พูดเรื่องของใครนะไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะแล้วไม่ได้เล่า เรื่องว่าอะไรคืออะไรนะแต่ให้เพียงก็ว่าให้ข้อคิดถึงการอยู่ร่วมกันให้ข้อคิดถึงเรื่องของการผิดพลาดและการตั้งสติให้ข้อคิดถึงเรื่องการ ตกลงกัน นะฮะแล้วก็ให้ข้อคิดถึงเรื่อง การการ การจัดการเรื่องต่างๆนะฮะให้เขาคิดไปแล้วกลุ่มนางงามลือกันว่าบอสอยู่เบื้องหลังเห็นไหม ไม่ต้องไปลือหรอก ผมจะไปอยู่เบื้องหลัง ไม่ต้องไปสนใจผมหรอกไปสนใจว่าสาเหตุคืออะไร อืมไปสนใจว่าสาเหตุคืออะไร อืม ใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขา ใครจะไปอยู่เบื้องหลังเขาผมไปสร้างสถานการณ์เหรอผมไปสร้างสลิปปลอมเหรอผมไปสร้างสลิปสิบห้าล้านมาให้เหรอก็ไม่ใช่ เข้าใจเปล่า ไปดูที่หลักไปดูที่เหตุผล โอ้พวกนี้ไม่รู้จักโทษ ตัวเองแล้วไม่จักดูแลดูหลักฐานข้อกำหนด จะมาโทษ พอมาพอเห็นว่ามาเจอผมก็จะมาโทษผมถ้าถามว่าถ้าโทษผมแล้ว เขาจะทำอะไรครับผมมีความผิดเกี่ยวข้องด้วยเหรอ ผมเกี่ยวด้วยเหรอ อืม คนจะไม่จ่ายเงินคนคนจะทำอะไรคนแล้วมันต้องเกี่ยวกับผมด้วยเหรอมันไม่เห็นจะเกี่ยวเลยครับ มันเริ่มต้นจากใครทำอะไร ทำทำไมทำที่ไหนทำตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำแล้วมีผลยังไงมันนั่นแหละครับคือสาเหตุทุกคนจะบ้าเหรอ เวลาเขาไปไหนแล้วเขาเล่าอะไรให้ใครฟังกลายเป็นว่าคนที่ถูกไล่ฟังกลายเป็นคนผิด มันเป็นไปไม่ได้มันคนละเรื่องกันคุณต้องเอาสาเหตุสิ <coughs> คุณต้องเอาสาเหตุ สาเหตุสาเหตุ สาเหตุสิ คนไม่จ่ายเงินรางวัลก็มาหาว่าผมอยู่เบื้องหลังโอ้โธ่ทำไมคุณไม่รู้จักไปวิพากษ์วิจารณ์คนไม่จ่าย มันจะได้ปรับสภาพสังคมให้มันดูดีขึ้น ถูกไหม มันจะได้เออ ให้มันมีความรับผิดชอบ ให้มันแบบตรงไปตรงมาคุณต้องไปคุยตรงนู้น อะไรวะคนทวงเงินเผอิญว่ามาอยู่ในงานก็หาว่าเป็นเรา เออตกตลกตก ถ้าก็คุณจ่ายไปมันก็จะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอ่ะเออง่ายๆถ้าคุณทำงานด้วยกันไม่ทำให้ใครต้องเจ็บปวดมันก็ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นง่ายๆง่ายๆ อย่าไปมัวแต่โทษคนอื่นเลอะเทอะ อืม หัดดูข้อเท็จจริงแล้วโทษโทษสาเหตุกันเถอะ อืม ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวไม่ได้อยู่ที่คนรอบข้างหรือคนอื่นใดๆเลย คุณมิกา รอให้เขาพูดเองดีไหม มีนงมีนี่เต็มไปหมดให้เขาพูดเองเถอะ อืม ถ้าเป็นเรื่องจริงสงสารฟ้าใส คุณดูจากเอกสารคุณว่าไม่คุณว่าจริงหรือไม่จริงอ่ะ ถ้าไม่มีเอกสารพูดมาไงผมก็ไม่เชื่อนะเออ โทษค่ะเข้าคติโทษคนอื่นก่อนโทษตัวเองอืม คนอื่นอ่ะเป็นผู้แค่รับฟังเป็นผู้ที่ แบบโอ้ยขี้ประติ๋ว สาเหตุมันอยู่ที่บุคคลไม่กี่คนหรอกจุดเริ่มต้นของปัญหา คือถ้ามันไม่มีสาเหตุมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ เออมันไม่มีสาเหตุมันก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะบอสราอูฮุบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหมไม่จริงครับผมว่าเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วอะไรจริงไม่จริงอะไรเป็นยังไงผมก็พูดผมก็ถ้าเกี่ยวข้องกับผมผมก็ตอบได้ เร็วๆทำไมอิงฟ้าชาลอตไม่ไปงานพาย ถ้า คิวว่างยังไงก็ไป ถ้าจะไม่ไปก็มีกรณีเดียวที่มีงาน แล้วมันก็ต้องรับผิดชอบในงาน ก็อย่างที่บอกแล้วไงว่าคิวมันแน่นไปหมดแล้วปีนี้จนถึงปีหน้า จะไม่รับงานเพิ่มแล้ว นางงามเดือดมากเดือดอะไรไหนเล่าสิ ผมว่านะผมผมไม่ได้ทำอะไร ผมให้ผมให้ข้อคิดกับทุกๆคนนะ Human Right กับ Right of Speech เป็นสิ่งสำคัญ Human Right คือสิทธิมนุษยชน มันเป็นสิทธิ์ของเรา Right of Speech มันคือความถูกต้องที่เราจะพูดถ้าสิ่งนั้นมันเกี่ยวข้องหรือมันมีส่วนที่ทำให้ มีผลกระทบต่อเราเราต้องพูด ส่วนจะเรื่องที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางจะเป็นอย่างไรใครต้องรับผิดชอบอะไรหรือตัดสินกันไม่ได้หรือตกลงไม่ได้ก็ไปสู่ศาล แต่เราต้องมี human right ของเราและ right of speech ของเรา เราจะไม่ยอมทนคนที่มายุ่งวุ่นวายกับเรา ผมเป็นคนพูดชัดเจนว่าผมไม่เอาใครผมชัดเจนนะนี่คืออะไรรู้ไหม right of speech ฉันพูดบอกเลยว่าฉันไม่ชอบเธอ ก็มันเป็นสิทธิ์ของฉันน่ะ ฉันมี territory ของฉันเออคนเรามี territory ของเรา เราพูดชัดเจน เราไปร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็บอกขอโทษนะครับผมไม่กินเนื้อครับ ผมก็บอก เราจะต้องนั่งไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วมันสิทธิ์ของเรา พูดเถอะ ใครจะขู่ให้ไม่ให้เราไม่พูด ถ้าคุณ คุณฟังเขา แล้วคุณ คิดว่าสิทธินั้นเป็นของคุณคุณก็พูดเลย อืมคุณก็ต้องพูด คุณก็ต้องพูด นี่คือข้อคิด ซึ่งเอาไปใช้ได้ในทุกสถานการณ์ผมก็พูด ผมก็พูด แน่ใช้แล้วหน้าเนียนทุกคนเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมันดีอย่างนี้นี่เองทุกคนเซรั่ม นะฮะมันก็เป็นสิทธิ์ของผมผมก็พูดรับหลังด่าผม ให้ผมไปนั่งข้างหลังจัดจังจัดแจงเนี่ย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบใครก็ได้มันสิทธิ์ของผม ทำอะไรไว้กับผมผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบผมก็เป็นคนชัดเจน ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร มันก็เป็น human right และ right of speech ไม่ใครจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของผมผมโดนมาเยอะ ผมโดนมาเยอะ ถ้าผมไม่โดนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของผมเข้าใจ สาวน้อยหน้านวล แล้วไม่เข้าข้างในน่าเกลียดมากกว่า อืมสายบ้านแพน ตอนแรกบอสบอกจะไปร่วมงานแต่ไม่ไปใช่ไหมครับใช่ครับ ก็เราสัญญากันว่าเราจะไปเขามาแล้วเราก็ไป แต่เราไม่ไปเพราะนั่งแถวสิบหกเราไม่ไป เพราะเราเชิญเขามาเราให้นั่งแถวหน้า